ครับ วันนี้มาอัปเดต EA สองจุดศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างโชว์ให้ดูนะครับว่าตอนมันทำงานเป็นยังไงเนาะ ก็เราจะมีทั้งหมด แปด กลยุทธ์นะครับ โดยมี สี่ EA เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะแสดงแค่หน้า buy อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าหน้า sell มันแค่กลับด้านเป็นตรงกันข้ามนะครับ โดยอันแรกเนี่ยจะเป็น Basic Grid ธรรมดา แล้วก็ปิดด้วย ที พี ธรรมดา ก็จะเป็น Basic ธรรมดาเนาะ เราก็จะเลือกเป็นโหมดหนึ่งนะครับ เป็น close by ที พี นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบนะครับ สักครู่นะครับ ก็ถ้าจะเห็นนะครับก็คือเราก็จะเปิดไม้นะครับ เป็นระยะเท่าๆกันนะครับ ทุกโซนเนาะไม่ได้ดู moving average แล้วก็ปิดด้วยเขาเรียกว่าระยะที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ ก็คือก็จะเป็นเหมือน basic grid ธรรมดานะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเป็นแบบพื้นฐาน แต่ว่าแบบที่เราอัปเดตขึ้นมานะครับ จะเป็นโหมดสอง โหมด สอง ก็คือเราจะปิดกำไรเนี่ยด้วยการดู moving average นะครับอตอนที่ราคามันตัดลงเนี่ยเราก็จะปิดรวบไปกินเป็นคำใหญ่นะครับ จะได้ระยะที่ไกลขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ก็คือเรายังเปิดไม้ทุกๆระยะเหมือนเดิมนะครับ แต่จะสังเกตว่าไม่มีเส้น ที พี แล้วนะครับ ราคาก็จะวิ่งไหลไปเรื่อยๆเนาะ ขึ้นราคาวิ่งไหลขึ้นแล้วก็เปิดยาวไปเรื่อยๆนะครับ มันจะปิดเมื่ออ่าแต่อย่างนี้ราคาตัดลงมา เอ็ม เอ นะครับ ก็จะปิดไม้ที่กำไร เราจะปิดแค่ไม้ที่กำไรนะครับ ไม้ที่ไม่กำไรเราก็จะไม่ปิดนะครับอ่าตรงนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ จากปกติสมมุติเราไม้นี้ซื้อขึ้นมาหนึ่งได้หนึ่งนะครับ ไม้นี้ซื้อขึ้นมาได้หนึ่ง พอตัดลงมาตรงนี้กลายเป็นไม้เนี้ยครับได้สองเลยนะครับกำไรแล้วก็ไม้เนี้ยก็ได้ประมาณหนึ่ง สังเกตว่ากำไรมันจะเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเปิดทุกระยะนะครับ ยังไม่ได้มีการเอา เอ็ม เอ มาคิดเรื่องการเปิด เดี๋ยวจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ถ้าราคาไหลขึ้นนะครับ เราก็จะไม่ปิดนะครับ รอนะครับ รอจนกว่า moving average จะตัดลงนะครับ ก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตตรงจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ moving average ตัดลงตรงนี้ปุ๊บ ไม้ที่เรา buy ติดมาตรงเนี้ย เรามาปิดรวบตรงนี้ทีเดียวเลย จะเห็นว่าได้ระยะเยอะมากๆ ถ้าปกติเรา buy ตรงนี้นะครับ แล้วมา sell ตรงนี้เนี่ย จะได้แค่นี้ แต่รอบนี้คือเรา sell ได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ สองพัน จุดเลย จากที่เราตั้งค่าไว้จริงๆแค่ ห้าร้อย จุด กำไรเพิ่มมา สี่ เท่านะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเปิดทุกระยะนะครับ แต่ว่าปิดโดยใช้ moving average นะครับ เรื่องการคำนวณทุนอะไรก็คือเหมือนที่สอนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวถัดไปนะครับ เป็นการเปิดไม้โดยใช้ moving average นะครับ เหมือนที่สอนในคอร์สเป็นการลดดอดาวนะครับ จะเป็นตัว เอ็ม เอ Grid สองจุดศูนย์ นะครับ Test นะครับ ก็ตั้งค่า input นะครับ เป็นโหมดหนึ่งปิดด้วย ที พี ก่อนนะครับ โดยอธิบายก่อนก็คือตัวนี้เนี่ย มันจะเขาเรียกว่า ถ้าหน้า buy ก็คือเราจะเปิดออเดอร์ก็ต่อเมื่อราคาวิ่งเหนือ moving average นะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพชัดๆนะครับ โดยตรงนี้ราคาวิ่งอยู่เหนือ moving average เส้นสีแดงตรงนี้ครับ มันก็จะเปิดออเดอร์นะครับ แต่ว่าทุกๆไม้ถ้าสังเกตจะมี ที พี ก็คือเมื่อกี้เราเลือกโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีระยะ ที พี นะครับ ไม่ได้ปิดตาม moving average เนาะ แต่ว่าถ้าราคาเนี่ยครับ ราคาลงมาอยู่ใต้ moving average นะครับ เราก็จะไม่เปิดออเดอร์นะครับ เราก็จะไม่มีการติดดอยนะครับ บริเวณตรงนี้เนาะ เมื่อราคาขึ้นมาเหนือใหม่นะครับ เราก็ค่อยเปิดออเดอร์ใหม่นะครับ ก็จะเก็บรอบไปอย่างนี้เนาะ ข้อดีเลยก็คือดอดาวเราจะน้อยนะครับ น้อยลงแน่นอนนะครับ แต่ว่าเรื่องของกำไรก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าโฟกัสเรื่องการลดดอดาวเนี่ยใช้ได้ผลแน่นอน เนี่ยครับ ตรงนี้ใต้ moving average เราก็จะไม่ซื้อ พอเหนือขึ้นมาเราก็จะเก็บรอบนะครับ เก็บเป็น ที พี นะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับ เป็นอันสุดท้ายละ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าโหมดสองนะครับ โหมดสองก็คือเราเนี่ยเปิดปิดเนี่ยใช้ moving average ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ราคาอยู่เหนือ เอ็ม เอ นะครับ เปิดออเดอร์นะครับ แต่ว่าเราไม่ปิด เราจะไม่ปิดออเดอร์ ถ้าสังเกตนะครับ ถ้า moving average ไม่ตัดลงแล้วไม้นั้นไม่กำไรนะครับ โอเค เนี่ยลองดูจะเห็นภาพไหมครับ ก็คือตรงเนี้ยครับ อ่า เนี่ยครับ ไม้นี้นะครับ อยู่เหนือ moving average เราซื้อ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  แล้วก็ไม่ปิดครับ ถือมาเรื่อยๆ จนกว่า moving average เนี่ยมันจะตัดลง แล้วเราค่อยปิดรวบ ก็จะเห็นว่ากำไรจากปกติ ห้าร้อย จุด ไม้นี้ก็ได้ไป สองพันห้าร้อย จุดเลยนะครับ ก็คือเราจะกินคำใหญ่ได้มากขึ้น ยิ่งเวลาที่เราเจอเทรนด์แรงๆนะครับ เราก็จะกำไรเยอะมาก ข้อดีคือเวลาเราเจอเทรนด์แรงๆ ถ้าเป็นเทรนด์ลงเราไม่โดนดอดาว ถ้าเป็นเทรนด์ขึ้นที่เราเจอในหน้า buy นะครับ ก็จะกำไรคำโต มันก็จะ combo กันได้ดีมากนะครับ ถ้าเล่นกับสินค้าไหนที่วิ่งเป็นเทรนด์ไปในทางเดียวกันนะครับ ยาวๆ แล้วก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ก็อัปเดตก็จะประมาณนี้ หน้า sell ก็จะเป็นเหมือนตรงกันข้ามเลยนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจนะครับ ก็สอบถามใน inbox หรือว่าดูรายละเอียดหน้าเพจได้นะครับ ก็มีคอร์สสอนเรื่องรายละเอียดการคำนวณทุนนะครับ แล้วก็ concept basic อื่นๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มใช้ตัว EA ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ